สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะ part ทั้งหมดนะคะ การทำนายจะมี สาม part part คนโสด คนมีคู่แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เราจะเริ่มกันที่ part คนโสดก่อนเลยนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสดกรกฎนะคะ Page of Wands Ace of Cups คุณจะมีโอกาสได้เจอความรักครั้งใหม่นะคะ ชาวธาตุไฟค่อนข้างเด่นนะคะ หรือเป็นคนจากเกี่ยวกับเรื่องของการงานของคุณนะคะ การประสานงานหรือที่ทำงานต่างๆนะคะ เกี่ยวกับงานเนี่ยแหละนะ อืม ธาตุไฟได้แก่เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ แต่ติดกับกำแพงนะ ติดกับกำแพง คนคนนี้ยังไม่ถูกใจคุณนะคะ หรือคุณเนี่ยมีความรู้สึกที่แบบว่ายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่ ในใจเนี่ยคุณก็เหงานะ อยากได้ใครสักคนที่มาเข้าใจเรามา take care เรานะคะ แต่สำหรับคนนี้ที่เข้ามาเนี่ย คุณยังรู้สึกว่าเขายังไม่ใช่ โสดแต่ก็เลือกได้ไง เรามีสิทธิ์ที่จะเลือก นึกออกไหม อืม นะคะ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือก โสดเหงาเหงากับมีคู่แล้วโสดนี่ความทรมานมันต่างกันนะคะ ทีนี้ดูคนที่เข้ามาแล้วกันนะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง Queen of Pentacles เจ็ดไม้เท้า อืม ดูเหมือนเขาจะมีความลับอะไรปิดบังไว้นะ มีความลับหรือมีบางสิ่งบางอย่างปิดบังอยู่นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรือชอบทำตัวเป็นเด็กนะคะ ขี้อ้อนนะในเรื่องราวความรักนะคะ จะแบบทำตัวงุ้งงิ้งมุ้งมิ้งอะไรสไตล์เขา เขาจะชอบหวานเสน่ห์นะคะ เขาคิดว่าเขาแบบมีความมั่นใจในระดับหนึ่ง หวานเสน่ห์ แต่สิ่งอะไรเอ่ยที่เขาเนี่ยปิดบังปิดกั้นนะคะ ไม่เปิดเผยคือเรื่องอะไร สามดาบ เป็นคน friendly ด้วย เรื่องความผิดหวังในความรัก ซ่อนบาดแผลเอาไว้ ภายนอกเนี่ยดูเขาเป็นคน friendly สนุกสนานมีความมั่นใจในตัวเอง แต่ภายลึกข้างในของเขาอะค่ะ <coughs> นะคะ เขาน่าจะอกหักมาหลายครั้ง ถูกหักอก ถูกทำ ถูกเทนะคะ ถูกหักหลังจากคนรักต่างๆหลายครั้ง แต่เขาค่อนข้างจะเป็นคนมองโลกในแง่บวกด้วยแหละนะคะ ก็พยายามที่จะปิดบังหรือซ่อนในเรื่องของ บาดแผลของตัวเองนะคะ ไม่ได้มีใครซ่อนเร้นไว้ข้างใน แต่จะเป็นเรื่องของความทุกข์ในใจของเขานั่นเองนะคะ ต่อไปเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เจ็ดถ้วย โอ้ เขามองว่าคุณเนี่ย ค่อนข้างจะมีความแบบ ความนิ่ง ความหยิ่ง ความหยิ่งของตัวเองค่อนข้างสูง แต่เขาเนี่ยชอบคุณนะ เขาอยากจีบคุณ เขาคิดว่าคุณน่าจะมีตัวเลือกหลายคน หรือมีคนเข้ามาจีบเยอะแน่ๆเลยนะคะ ขอขยาย Tower หน่อย เจ็ดเหรียญ เขาคิดว่าเขาเข้าหาคุณเร็วไปไหมนะคะ เขาคิดว่าเขาเข้าหาคุณเนี่ย น่าจะเร็วไปอ่ะ อืม หรือบุก บุก เขาเรียกอะไรนะ รุกมากจนเกินไป โดยที่คุณอาจจะตกใจหรือทำให้คุณเนี่ยยิ่งไม่ชอบเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อนข้างจะคิดเยอะ เขาควรจะไปแบบช้าๆกว่านี้ ค่อยๆทำความรู้จัก ค่อยๆอะไรไป แต่เขาดันโพล่งเข้าไปแบบไวเกินไปนะคะ อืม ตรงนี้หรือเปล่าที่ทำให้เราเนี่ยไม่ชอบเขาหรือไม่ได้แบบไม่ได้เปิดใจกับเขานะคะ เดี๋ยวมาดูซิ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา สิบเหรียญ สามไม้เท้า คุณยังรอคนที่ใช่นะคะ ซึ่งคนคนนี้เนี่ยยังไม่ ยังไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณ อืม คุณมองเขาเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณค่อนข้างชัดเจนในสเปคของคุณ ค่อนข้างที่จะชัดเจนในสเปคของคุณมากแล้วว่าคนคนนี้ยังไม่ใช่ ยังไม่เปิดใจและ ชัดเจนว่าเขาอยู่ในสถานะของเพื่อนร่วมงาน พี่น้องประมาณนี้นะคะ ต่อไป สิ่งที่อยู่ในใจเขา The Star เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนที่มีเสน่ห์ มันทำให้เขาเนี่ยใจเต้น ใจสั่นนะคะ ยิ่งอยู่ใกล้ ยิ่งทำงานด้วย ยิ่งเจอบ่อยๆ เขายิ่งหวั่นไหวไปกับเรามากๆเลยอ่ะ อืม เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ มากๆ มากๆ ใน ในสายตาเขา แล้วคุณเนี่ยเป็นคนที่ดูมีคุณค่าสำหรับเขานะ สำหรับในสายตาเขานะคะ โอเค ต่อไปบทสรุป Ace of Swords Emperor นะคะ ช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณต้องการที่จะทำตัวเองเนี่ยให้มีความมั่นคงนะคะ ในหน้าที่การงานการเงินชีวิตต่างๆ อยากจะพัฒนาตัวเองนะคะ โฟกัสในเรื่องงานมากกว่าเรื่องความรักด้วยซ้ำ ความรักเนี่ยสำหรับคุณคุณมองว่ามันเป็นปัญหามากกว่าเป็นเป็นประโยชน์ที่ดีนะคะ โอเค ถ้าเป็นการโฟกัสที่การงานก็ถือว่าก็ไม่ได้แย่ ก็ไม่ได้มีการที่จะไปบังคับอะไรให้คุณเปิดใจกับคนที่คุณไม่ได้ถูกสเปคหรือถูกใจนะคะ แค่อยู่ในจุดนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ ไม่ได้แย่ ให้ความรัก <clears throat> Past Life Relationship Love Yourself First นะคะ รักตัวเองก่อนนะ ซึ่งโอเคแล้วค่ะ คุณเริ่มมีความรู้สึกว่าคุณมั่นคงในตัวเองมากขึ้น หันกลับมารักตัวเองมากขึ้น เยียวยาแผลใจนู่นนั่นนี่ได้ดีมากขึ้น มีโอกาสที่คนเก่าๆนะคะ อาจจะได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับคนเก่า คนเก่าคนเนี้ยเป็นลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรที่ยังไม่หมดเวร มีโอกาสที่เขาอาจจะแวะวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ อาจจะผ่านมาหรือไม่ได้แบบอยู่ในจุดของการคบกันอีกครั้งนะ เป็นการแวะมาแล้วก็แวะไป เข้ามาทำให้เรารู้สึกบางอย่างนั่นเองนะคะ โอเค part คนโสด ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ ไพ่ในฝั่งคุณนะ สถานการณ์ Hierophant นะคะ เจ็ดไม้เท้า อืม โอเค หกไม้เท้า มีแต่ไม้เท้าเยอะนะคะ ธาตุลมธาตุไฟค่อนข้างมีอิทธิพลต่อคุณนะคะ กุมเมถุนหรือตุล เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ในช่วงนี้นะคะ มีการสวดมนต์ขอพรหรือทำบุญเยอะเป็นพิเศษหรือถ้าน้อยก็แนะนำว่าให้เข้าวัดทำบุญกับคู่ของคุณนะคะ ให้เยอะขึ้นนะ เพราะว่าช่วงกลางๆของช่วงระยะเวลาคำทำนายเนี่ยจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้างนะคะ อุปสรรคเกี่ยวกับคนนอกนะ เกี่ยวกับคนรอบนอกปัจจัยรอบนอกเข้ามานะคะ อืม โห judgment ไพ่เวรกรรมนะคะ เกี่ยวกับด้านมืดในความสัมพันธ์นะคะ ก็แนะนำว่าเข้าวัดทำบุญสวดมนต์หรืออะไรกับคู่ของคุณสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วสิ่งที่คุณหวังคาดหวังไว้หรือรอคอยในความสัมพันธ์หรือในตัวคนรักเนี่ยนะคะ ก็จะเข้ามาได้เร็วมากยิ่งขึ้น ไม่งั้นมันอาจจะช้าลงไปหรือมีอุปสรรคที่ทำให้เครียดกว่าเดิมในความสัมพันธ์นะคะ ต่อไปฝั่งคนรักเป็นยังไง หกถ้วย Nine of Wands อืม มีการกลับมาจูน ความสัมพันธ์ปรับความเข้าใจนะคะ ปรับความเข้าใจกัน มีการง้อ มีการคืนดี แต่เขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับเราเหมือนเดิมนะคะ มีการแบ่งเวลาไปอาจจะทำงานค่อนข้างจะเยอะ หรือแบ่งเวลาให้กับงานค่อนข้างจะเยอะกว่าในเรื่องของเรานะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้เท่าไหร่ ไม่ค่อยได้โฟกัสที่ความสัมพันธ์มากเท่าไหร่ แต่เขาพยายามที่จะตามใจเราในบางส่วนในบางชิ้นที่สามารถทำได้อยู่นะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง Page of Pentacles แปดเหรียญ สิบดาบ เขาพยายามพิสูจน์ตัวเองนะคะ เขาพยายามพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็นนะคะ ถึงความตั้งใจในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยกลับมามั่นคง หรือมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น หรือคำสัญญิงสัญญา จะทำอะไรให้ จะนู่นจะนั่นจะนี่ให้นะคะ เขาก็อยากจะ ทำให้สำเร็จนะ อืม เขามีความกลัวอยู่เหมือนกันว่าจะทำให้คุณเนี่ยผิดหวังหรือเสียใจในตัวเขาไหม ค่อนข้างจะเครียดแล้วก็วิตกกังวลตรงนี้พอสมควรนะคะ เป็นห่วงในเรื่องของความรู้สึกของคุณนะ อืม ฝั่งของคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะ Hermit เหงาๆนะช่วงนี้รู้สึกอยากได้ เวลาหรืออยากได้บางอย่างจากเขานะคะ Tower อาจจะมีบางเรื่องเห็นไหม ถ้า คือในการทำบุญไม่ได้แปลว่าปัญหาทุกอย่างจบนะ มันจะทำให้ทุเลาลงนะคะ ทุเลาลง แต่ก็ยังมีเรื่องบางอย่างเข้ามากระทันหันนะ ทำให้คุณค่อนข้างเครียด แล้วก็วิตกกังวลในเรื่องของความรัก อยากได้ความรัก อยากได้ความมั่นใจจากคนรักของเราเนี่ยมากขึ้นเป็นพิเศษนะคะ ในช่วงกลางๆของช่วงเวลาการทำนายนะคะ ต่อไป สิ่งที่อยู่ในใจเขานะคะ หกเหรียญ เขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับเราเท่าไหร่นะ เรื่องของการงานบางอย่างเนี่ยอาจจะมีเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาอีกนะคะ โปรเจกต์งานใหม่ๆ โน่นนั่นนี่สิ่งใหม่เข้ามา ก็ต้องโฟกัสเยอะนิดนึงนะคะ เลยไม่ค่อยมีเวลา ให้กับเราเต็มที่นะ ต่อไปบทสรุป บทสรุปนะคะ เจ็ดดาบ มีการแอบส่องแอบดูนะคะ แอบเช็คเรื่องของคนรักนะคะ เรายังไม่ค่อยไว้วางใจในตัวเขาเต็มที่กังวลว่าอาจจะมีคนอื่นเข้ามามีความเครียดมีความวิตกกังวลอย่างที่บอกว่ามี เอ่อ สิ่งบางอย่าง เข้ามาอย่างกระทันหันเป็นปัญหานะคะ เป็นปัญหาแล้วก็เป็นอุปสรรคนั่นแหละนะ อืม ทำให้เราค่อนข้างวิตกกังวลในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย จริงๆเราก็ไม่ได้ ปัญหาตรงนั้นน่ะ มันเป็นปัญหาที่เข้ามาทำให้เรา วิตกกังวลเกี่ยวกับความรู้สึกจิตใจแล้วก็ความคิด ส่วนสถานการณ์โดยรวมก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ ผ่านไปได้นะ ไพ่ความรักนะคะ เร็วๆนี้นะคะ อาจจะมีบางอย่างเข้ามาในเรื่องของการงานนั่นแหละ ในเรื่องของการงานระยะเวลานะคะ ที่อาจจะไม่ได้แบ่งเข้ามาให้เราเยอะ จะไม่ค่อยมีเวลาให้เราเท่าไหร่ มันทำให้เหมือน เอ่อ ความสัมพันธ์เนี่ยมันดูจืดๆไปนิดนึง หรือมันเริ่มมีความระแวง มีความวิตกกังวลมากขึ้นนั่นแหละนะ โอเค แต่อย่างที่บอกนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้น มันจะผ่านไปได้ เพราะว่าไม่ใช่ปัญหา ที่ มัน มันใหญ่ขนาดนั้นนะ โอเค พาร์ทคนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่ รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สุดท้ายนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณนะ Judgment นะคะ Page of Cups Page of Pentacles สี่ดาบ เรียบนิ่งนะคะ เรียบนิ่งมากๆนะ ไม่ค่อยหวือหวา ทุกอย่างมันค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ คุณมีบางอย่างที่คุณอยากจะรู้เกี่ยวกับ คนคุยนะคะ เขามีความลับอะไรซ่อนเอาไว้ไหม เราก็ เราก็อยากจะมั่นใจในตัวของคนคุยของเราคนนี้นะคะ ธาตุน้ำธาตุดินค่อนข้างเด่นนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิกมังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ มีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณ คุณอยากได้ความชัดเจน คุณอยากได้ความมั่นใจ โดยที่ถ้ามันมันยากมากที่จะได้ความชัดเจนจากปากเขาหรือความมั่นใจจากปากเขา คุณอยากจะรู้ด้วยตัวคุณเอง โดยการหาข้อมูลความเป็นจริงนะคะ เพื่อจะมั่นใจว่าคุณจะได้ตัดสินใจว่าคุณจะเอายังไง คุณอยากจะไปต่อคนคนนี้นะ แต่คุณก็อยากได้ความมั่นใจจากเขาอะ หรือความเป็นตัวเขานะคะ ทีนี้สถานการณ์ความรักในฝั่งเขาเป็นยังไง เจ็ดดาบ อืม ดูเหมือนเขาจะมีใครอยู่แล้วอะ ดูเหมือนเขาจะมีคนที่รักอยู่นะคะ แอบใครมาคุยกับเรา อืม แล้วเขาเริ่มจะมีความหน่าย ความเบื่อเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับเราด้วยอะ ที่สถานการณ์มันนิ่งหรือ เอ่อ บท สนทนาฝั่งเขาจะค่อนข้างจะ เรียบๆนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาเท่าไหร่ เพราะว่าเกิดจากความ นิ่งของความสัมพันธ์และความ จำเจอะค่ะ บทสนทนาที่ค่อนข้างจำเจนะคะ บอกกับว่า จริงๆแล้วเขามีใครอยู่แล้วนะ <coughs> ต่อไป ความคิดความรู้สึกนะคะ ที่เขามีต่อคุณ Queen of Swords โอเค Ace of Swords Magician เขายังรักสนุกนะคะ <coughs> รักสนุกแต่ไม่ผูกพันน่ะ คุยสนุก ชอบคุย ชอบเล่น คนไหนที่รู้สึกว่า ให้ความตื่นเต้นกับเขาได้ เขาก็จะคุยเยอะกับคนคนนั้น นะคะ สองจิตสองใจเขายังให้ความมั่นใจหรือความมั่นคงกับคุณไม่ได้นะ แล้วเขาก็ดูเหมือนว่าช่วงหลังๆเนี่ยความสัมพันธ์เริ่มจะมีปัญหา น่าจะเป็นปัญหาจากตัวเขาเองนี่แหละ ความขี้เบื่อง่าย เพราะเขาชอบ ชอบอะไรที่มันสนุกสนานตื่นเต้นนะคะ สิ่งใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆมันจะตื่นเต้นน่าค้นหาสำหรับเขาเสมอแหละ นะ อืม ต่อไป คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาแปดเหรียญ คุณพยายามที่จะพบความรู้สึกว่าคุณรู้สึกดีกับเขาขนาดไหน คุณรู้สึกยังไงกับเขา แต่ในขณะเดียวกันคุณก็สับสนว่าเขาน่ะคิดและรู้สึกยังไงกับเรา เขาจะเอายังไงกับเราต่อไป เขาไม่ให้ความมั่นคง ไม่ให้ความชัดเจนกับเราเลย แต่เราต้องการความชัดเจนจากเขา แต่อย่างที่บอกนะคะว่าไพ่ฝั่งเขาเนี่ย มันยากมากเลยที่จะได้รับความชัดเจนจากเขานะ อืม ถึงแม้ว่าเขาจะมีใครที่เป็นตัวจริงอยู่แล้ว แต่ เขาก็ยังมีคนนั้นคนนี้คุยไปเรื่อยๆ อย่างที่บอกค่ะว่ารักสนุกอยู่นะคะ ชอบความตื่นเต้น สิ่งที่อยู่ในใจเขานะ Ace of Wands นี่ไง ชอบการการเปลี่ยนแปลงนะคะ ชอบการเปลี่ยนแปลง ชอบความแปลกใหม่ ชอบความตื่นเต้น นะคะ หาความนิ่งนอนใจหรือความนิ่ง ความเสถียร ความมั่นคงจากเขาได้ยากนะคะ โอเค อันนี้บางคนถ้า นะคะ สถานการณ์ประมาณนี้นะคะ แล้วคุณลังเลอยู่ ก็สามารถดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะ บทสรุปนะคะ เหงามากเลย มีคนคุยแต่ก็เหงามาก การให้การรับที่ไม่เท่ากันนะคะ เราอาจจะให้เขาแล้วเขาเป็นฝ่ายรับ เขาให้เราน้อยมากเลย เราให้เขาไปเจ็ดสิบห้า เขาให้เรามาแค่ เอ่อ เรา เราให้เขาไปร้อย เขาให้เรามาสิบ ยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย การให้รับที่ไม่ยุติธรรมไม่เท่ากันไม่แฟร์นะคะ มีการแชร์ความรู้สึกความสัมพันธ์เกิดขึ้น คนนึงรู้สึกว่าอยากที่จะได้รับความมั่นคงนะคะ แต่อีกคนนึงก็เริ่มจะเบื่อในเรื่องความสัมพันธ์ แล้วนะคะ ไพ่ความรักว่ายังไง Romantic Feeling อยากได้ความรักจากเขา อยากที่จะ เอ่อ ความเอาใจใส่จากเขา อย่างที่ได้ความใจเอาใจใส่จากเขา Forgive and Learning ให้อภัยเขาและมองว่ามันเป็นบทเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์และเอาตัวเองออกมาจากจุดนี้ดีกว่านะคะ ไพ่ความรักแนะนำว่าแบบนี้เนาะ โอเค คลิปของกรกฎก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ